น้องแบมนะคะ เป็นลูกค้าของพี่แก้วทำไมน้องแบมตัดสินใจที่จะสั่งผลิตแบรนด์ยีนจากพี่แก้วค่ะ
ที่ อ๋อมั่นใจในคุณภาพถ้ารับผลิตให้เราเนี่ยมันจะต้องแบบเป็นแบบเกรดที่คัดมาแล้วแล้วก็แบบ quality มากๆแน่ๆเราผลิตกับโรงงานที่มีประสบการณ์มาค่อนข้างยาวนานแล้วก็เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็คุณภาพสูงค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าได้แบบมั่นใจว่าเขาจะได้ของที่แบบดีแน่ๆลูกค้าชอบมากแล้วที่ลูกค้ากลับมารีวิวเนี่ยคือชมเยอะมากเรื่องของเนื้อผ้าว่าเนื้อผ้านิ่มแล้วก็ใส่สบายตามที่เราเคลมจริงๆค่ะแล้วก็ทรงคือแบบสวยเป๊ะมาก
พี่แก้วยินดีนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยค่ะ แต่ก็คุณภาพที่ได้ก็คือตรงปกใช่ไหมคะ
ตรงปกค่ะตัวก็คือแบบคัดมาแล้วแล้วเราก็แบบขายได้อย่างแบบไม่ต้องกลัวเลยใช่ไม่
ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าชื่อเสียงเสีย
ต้องกังวลเลยใช่
ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าพี่แก้ว QC ให้หมดทุกตัวนะคะ
ค่ะใช่
น้องแบมขายอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
ขายอย่างเดียว ใช่
พร้อมขายอย่างเดียว ลุยเลยค่ะ <laughs> ถ้าอยากผลิตยีนกับพี่แก้วกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
ค่ะ